เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ น้องกีตาร์นะครับ นี่คือลวดลายเดิมนะจริงๆอ่ะนี่คือแค่เป็นสาธิตนะสำหรับพี่แล้วพี่คิดว่า ลวดลายเนี่ยมันควรจะต้องปรับแต่งให้สวยกว่านี้นิดนึงอันนี้คือสาธิตว่าแนวทางในการทำแบบมันมีหลายแนวทาง อันนี้คืออีกหนึ่งแนวทางนะพี่ทำ curve มาสองเส้นนะ นี่หนึ่งเส้นก็ select เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เส้นนี้เรา select เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เราก็เอา section มานะครับ โอเคนะครับเอา section แล้วก็ add cross section เข้ามา แล้วก็ calculate เลยก็ merge high ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ได้ผ่านมาเส้นหนึ่งนะ แนวทางพอนี้ก็เอาเวกเตอร์เส้นปิดเนี่ยที่เราทำไว้นะครับ นะแล้วก็ select เลือกได้เลย นะครับ ได้ เอฟ สิบสอง แล้วก็ zero เอ้ยโทษ zero reset โอเคนะครับ พอเสร็จเนี่ยน้องสังเกตนะมาดูนี่กันก่อน นะครับเห็นไหม ผ่านของมันเนี่ยนะฮะก็คือตามแนวซึ่งตามแนว curve ที่ตัด อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ความชอบนะครับว่าโอเค ลวดลายแบบไหนที่เราต้องการนะฮะอันนี้ก็มาทำเพิ่มเติมได้อีกแต่ว่าพี่อยากให้เห็นแนวทางว่าในการทำทำแบบเนี่ย มันมีหลายแนวทางมากเลยลวดลายเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการความพอใจของเจ้าของงานนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะ อันดับแรกเลยคือก็ต้องมาดูเรื่องของเวกเตอร์นะครับ ถ้าเวกเตอร์สวยเนี่ยนะฮะยังไงงานก็สวยเหมือนกับตรงมุมตรงเนี้ยมันไม่ค่อยคมเพราะว่า อันนี้คืองานสอนนะนะ ตรงเหลี่ยมตรงเนี้ยมันไม่ค่อยดีจริงๆต้องดัดสักนิดนึงนะ เราจะ I เพิ่มถูกไหมฮะ I ตรงนี้ delete point โอเค มันก็จะโค้งหน่อยนะครับ มัน งานสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่ที่ความละเอียดของของอ่า ของผู้คนทำงานแล้วแหละเอาใจใส่กับ detail เล็กๆน้อยๆไหมนะครับอันนี้คือ basic นะ ฝึกได้แค่ สองสาม วันได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวน้องลองทำดู นะครับ